อโอกาสนี้คุณลาท่านพระตุวริศักดิ์โดยพากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วสำหรับปันนี้ก็อยพูดต่อมาวันวา,นวานแต่การเริ่มต้นก็ขอให้ทุกคนพยายามฝึกอารมณ์ไว้วิธีการระงับลมให้ใจเขาออก เรือว่ากําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสําคัญเพราะการรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นการาร,ระงับการพุ่งสร้างของจิตหรือว่าเราอธิบายกันมามากพูดมามากยั่งไม่ยอมจะพูดซ้ําไม่อยากจะพูดซ้ำสำหรับวันนี้พิธีกรารบต้องเรื่องวสดาบันกสกิทาคามีต่อไป ด,าาดวลลูว่าพระสดับยันกสิกิทาคามีละสังโยเ้สมุขกันแต่ดูว่านี่เป็อาการย์ระงับต่างกันหมายถึงว่าพระสิกิทาคามีนป็นการระงับหรีอว่าทำโลภโทสะโลหะเบาโลงสำหรับพระสิกิทาคามีเบื้องต้น หรื่องวปัสสกิทาคามีมักในก็ได้แก่เถือภ่ยพานาเด่นสำคัญเราพยทานที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็อาศัยครามมีหันสีเมืมีหารสีถ้ามีอยู่ในใจก็มีแต่ความรักความสงสารปัดความอิจฉาเสียามีรณมวางเฉย เพื่อเฉยไดอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นเหตุทำลายอารมณ์ชีวของเราวางไว้สิว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ต้องจำที่ว่าต้องจำก็เพราะว่าบางทีพวกเราก็มักจะลืมไปเหมือนกันนักจะไปยุ่งกับเริยา,ยาของบุคคลอื่นอันนี้เป็นการไม่สงวรพูทธธราทุกคนระวังให้ดีอย่าไปยุ่งความเป็นพระให้มันเป็นพระ อย่าทำตนเป็นโจรเป็นเลนจงเป็นเนนอย่าทำตนเป็นโจรคำว่าโจรหมายว่าปล้นความดีของพระพุทธศาสนาะปรับตูงใจคนตนเองเป็นสำคัญถ้าทุกคนปรับตูงใจคนตนดีแล้วมันก็ไม่มีเรื่องไปยุ่งกับคนอื่นไม่สร้างคนอื่นให้มีความร,ารอนรอนในการที่จะเพ่งโทษคนอื่นจงรู้ตัวว่าเราเลวเกินไป นี่จงรู้สึกตัวไ้เสมอรู้สึกตัวเราเลวมากจึงก็ทามันขังอยู่ในใจไม่ได้มันจะเชื่อสาไหลามาจากทางวาจาไหลามาทางทางกา,ายนี่มันจึงก็ทามันไหลามาทางวาจาและทางกายนี่แสดงว่าความเลวมันล้นมาจากจิตนี่ข้อนี้ต้องคิดว้เป็นประจำ อย่าทะลงตนว่าเป็นคนดีถ้าดีแล้วปากไม่เสียกายไม่เสียถ้าปากเสียกายเสียมันก็เรวล้นไอค้ความความมันล้นมีความดีไม่ได้นี่สิ่งที่เราจะกันความล้นอ,อาการของล้นจากความเร็วมันก็ต้องอาศัยสมมืิหางสี เมือมีจิตเมตตาความรักตุนาความสงสารมีจิตอ่อนโยนไม่ชาดิสิยาใครเห็นใครได้ดีก็ย,ยินดีด้วยและมีร่มวางเฉยตามกฎของ,งกรรมยอมรับนักือกฎของ,งกรรมและพยายามเพ่งโทษโจทย์ความชั่วของตัวอยู่เสมออย่าไปโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่น ถ่ายใจมันยังโทษโจดความชัว่วของผุคนอื่นแสดงว่ายังเลวอยู่ยังมีความอิจฉาในใาคนอื่นยังเลวอยู่พูดเสียดสีค่อแคะูุคนอื่นยังเลวอยู่สร้างกรรมชัว่วผิดธรรมที่ใน,นมันยังเลวอยู่นี่พยายามมองความเลวในใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าใจของเราไม่เลวเราก็ไม่มีการเพ่งโทษบุคคลอื่นไม่เสียสีบุคคลอื่นไม่ระทุษร้ายบุคคลอื่นเนเรืรองนี้ความีหานสีมีอยู่เมื่อเขามีหานสีมีความละเอียดทรงตัวดีจึงจะมีอภัยทานได้คำว่าอภัยทานเนี่ยมันมีกำลังหนัก คือว่าหนักกว่าก็มีหารสี่ธรรมดาก็มีหารสี่ธรรมดาแล้วมีามีนี่เรามีจิตไม่ตาความรักกรุนาความสงสารเรามีรักเรามีสงสารไม่ฉาดเสียเขาสำหรับอภัยทานนี่ต้องใช้อรมสูงยกว่านั้น รว่าเราต้องให้อภัยกับคนที่สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นกับเราสร้างความเดือดน้อนให้เกิดกับเราแทนที่เราจะโกรธแทนที่เราจะพยปบาทเรามีจิตคิดให้อภัยในความเลวของเขาโดยมีความสุรู้สึกคิดว่าบุคคลคนนี้มีสภาพเป็นทาส <c oughs> ไม่มีความเป็นไทยคำว่าธาตเป็นคนชั้นต่ำเป็นพระรักบวชต้นรักบวชชั้นต่ำเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นต่ำเพราะยยังมีจิตเป็นทาตุอยู่ยังไม่เป็นไทยอยู่ในเกีนถูกบังคับบัญชาให้ทาอยู่เสมอธาตุคน ยังดียังมีโอกาสหาความดีมาใส่ตนได้ถึงแม้ว่าเป็นทาสเนี่ทาสของคนดูตัวอย่างนางบุญทาสีเป็นทาสของกษัตริย์รับใช้เจ้านายตลอดเวลาไม่มีค่าจ้างรางวัลก็เ,เป็นทาสแต่ว่านางบุญทาสีก็ยังมีจิตเป็นกุศล ที่ยอมรับนักือความดีขององค์สมเด็จพระทศพลนายใช้ให้ไปธุระให้ขิดทางไกลนางก็ทำเป็นจีได้รำกับายข้าวปิ่งแล้วก็ห่อชายพกไปหวังจะไปกินทำทางในเวลานั้นปรากฏองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้กากับพระอนุน,น เดินผ่านมาพอดีนามบุญทาสีมาคิดในใใจว่าเราเป็นท้าาบางครั้งเรามีศรัทธาเจือพระแต่ไม่มีอะไรจะถวายบางครั้งเรามีของจะถวายพระก็ไม่เจอพระหาพระยาก วันนี้เราเจอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จากพระอนุนเรามีเป็นจีทำด้วยรำกับปลายข้าวผสมกันพอชายพกมาเราจะของอันนี้ถวายองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใกล้นางก็นิมนต์ให้หยุด แล้วแก่ชายพกเอาเป็นจีมาใส่ลงไปในบายพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเ <c oughs> มื่อใส่ลงไปแล้วนางก็คิดว่าตามธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมไปฉันในสำนักพระราชาบ้างในสำนักของมาหาเศรษฐีบ้างฉันแต่ของดีในของพวกเรานเป็นของเลวพระพุทธเจ้าคงไม่ฉัน แต่ว่าอาศัยที่เรามีตั้งใจเป็นกุศลองค์สมเด็จพระพุทธโาัจะฉันหรือไม่ฉันเขาฉันเราหวังถวายกันข่ามบุญเท่านั้นเมื่อนาาคิดแบบนี้องค์สมเด็จพระจินทาสี่็เลมองดูหน้าการหลนน,นี่เขาคิดเนี่ยเขาไม่ได้พูดพราอลนนรู้ท่าทีนี่ปูสังฆาสังฆติโลง ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับที่ตรงนั้นฉันเป็นจีของนางบุญทาสีในขณะนั้นกลางทางนั่นเองนางบุญทาสีดีใจเกือบตายนั่งลงยกมือไหว้พนลมตลอดเวลาด้วยความเพื่มใจอย่างยิ่งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฉันเสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาจบนางบุญทาสีก็สำเร็จเป็นประโสดาปฏิผลเป็นพระอริยะุคคลเบื้องตนนี่แสดงว่าความเป็นทาาของคนคนเป็นท่าคนถึงแม้ว่าจะไม่มีอิสระภาพเป็นตัวของตัวเองก็จริงแหละแต่ถ้าว่าใจมีอิสระสามารถจะประกอบความดีจะคิดถึงความดีได้ แค่เราจึงคิดใหม่ว่าสําหรับคนที่เขามาสร้างความชั่วให้สะเทือนใจเรานั่นเขาเป็นทาาของกิเลสตัณหาอุปาทานลาภุสนกรรมทาาของกองิเลสตัตณหาอุปาทานลาคุสนกรรมนี้ไม่มีทางที่จะคืนตัวได้ความเป็นอยู่ของเขาในส,สมัยชาติปัจจุบันที่เป็นมนุษย์ เขาก็มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความเศร้าหมองขิดะวีเลศมันทำจิตให้สหมองปัญหาสใใหร้างจิตใจเดนได้เร่า,ร,าร้อนอุปาทานเพียการเกาะความชั่วเป็นปกติถ้ากุและกรรมทำความชั่วตลอดเวลาคนที่เป็นทายของกิเลสตายแล้วไม่มีโอกาสจะเกิดเป็นคน แม้จะเกิดเป็นเศรษฐีฉันก็ยังเกิดไม่ได้ต้องไปเกิดในอบายภูมินี่ถ้าบุคคลูนใด,ดทำใจอเราให้เรารอ้อนในกายกรรมทำในกายก็ดีโดยวิจีกรรมทำด้ว,า,ดว,วาจาก็ดีเราจงคิดว่าคนประเภทนี้เขาไม่ใช่คน คือเขาคือสัตว์นรกในใบายาภูมนั่นเองเราก็คิดว่าถ้าเราจะไปต่อรอ้อต่อเสียงต่อเถียงในกระทำตอบเราก็จะเลีวตามเขาเวลานี้จิตใจของเราของเขาจมลงไปแล้วในนรกถ้าเราตามเขาทำแบบเขาบ้างเราก็จะจมลงนรกเหมือนกันมันไม่มีประโยชน์ จิตเราก็ระงับความโกรธเติมหน้าขันตินุ่นเบขานุ่มเบีขาเ,เราใช้กับตรงนี้เฉยเขาเลวปล่อยเขาเลวไปแต่คนเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยนอกจากนั้นก็มาคิดตรงอันจ้จัง,ขงเขาไปตัวเฮ้ยนี่ตัวเขาเองต่อจะมาเกิดเป็นคนไดน้มันยากแสนยาก คนที่มีจิตใจประเภทนี้มาจากนรกก่อนเดิมทีมาจากนรกตกนรกสิน้นระยะเวลาหลายแสงกลับก็จะผ่นานนรกขึ้นมาได้แล้วก็ต้องมาเป็นเปรตมีทุกขเวทนาอย่างหนักแล้วก็มาเป็นอสุรกายมีแต่ความหิวโหย แล้วก็ทำไมเกิดเป็นสัตว์เดิทีละแขนที่ไม่มีอิสรภาพใช <c oughs> ้เวลานานแสนนานจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์เขาน่าจะรู้สิบตัวว่ากรรมชั่วเก่าของเขาที่ทำมันให้โทษอย่างหนักน่าจะเป็นคนที่มีการกลับใจได้ดีสร้างความดีจากความเป็นคนให้ไเปเกิดเป็นเทวดาหรือผม แล้วเขากลับมาหวนลงนรกอีกแบบนี้เป็นคนที่น่าสงสารคนให้อาภัยเพราะรอะไรเพราะใจของเขาไม่ใช่ใจคนจแต่เป็นใจสัตว์นรกควรให้อาภัยเขา,าเราไปต่อสู้กับเขาไปต่อน้าตัวเถียงตอบแทนเขาโดยการเช่นเดียวกันอารมณ์ของเราก็จะสร้างเซินไป นี่การให้อภัยทานก็ให้อภัยเป็นอย่างนี้แล้วก็จำมว้ดีว่าถ้าบุคคลใดน,น,นึกว่าองค์ใดเน้นองค์ใดปฏิบัติอย่างนั้นก็เพิ่งรู้ตัวว่าเราจะมานั่งเจริญสมถธกรรมฐานนิพพานกรรม,มราฐานสักกี่แสนปีมันก็ไม่มีประโยชน์เลยกลับจะมีโทษอย่างหนักเพราะการเจริญกรรมฐานจะมีใจเลว เมื่อกลายเป็นมายาล่อลวงบุคคลอื่นให้หลงผิดคิดว่าเราเป็นคนเคร่งรัดมัธยัติคิดว่าเราเป็นคนดีนี่อารมณ์ของพระสกิทาคามีเป็นต้นองในเอก่กรรมวทีก็เรียกว่าสกิทาคามมีมักยังไม่ใช่สกิทาคามมีผลเป็นอัไรว่าเรากําลังเดินเข้าไปหาความเป็นพระสกิทาคาไมี เนี่ยลืมอาการอย่างนี้เป็นพระสีทาคามีมักคนต้นสนิดพระสีทาคามีนักปฏิบัติอาการมาเช่นเดียวกับพระโสดาบันคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานไม่รู้ตัวว่าจะตายก็มีความไม่ประมาท คิดว่าตายคราวนี้ต้องดีกว่าการเกิดมาคราวนี้ทั้งนี้ก็อะไรกรับพระ่าเราเกิดมาเป็นคนแล้วเราจะกลับมาเกิดเป็นคนอีกก็ก็ต,ต,ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ไม่จะมีสภาวะอย่างนี้ถึงไม่เชนนั้นเราก็คนจะเป็นเทวดาทเชงสเดิจนั่งเมื่อรมของพระโสดาบัน และโสดาปฏิมักคิดอย่างนี้แนละ้วจะพยายามรวบรวมกำลังใจนึกถึงคุณความดีขององค์พรสมมาสมุทธเจ้าพระธรรมพระพระอาาริยสงฆ์มั่นอยู่ในคุณทั้งสามรายการคิดว่าเราบั่นอยู่ในคุณทั้งสามรายการนี้ลนะ้วตายไม่ลงนรกแน่แต่ก็ยังเอาแน่ไม่ได้ ขณะจะพลาดได้เราต้องปิดอวัยวูมในการรักษาสิ่งห้าให้บริสุทธิ์อ <c oughs> ย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบปฏิมักยังไม่ใช่อารมณ์ของพระโสดาปฏิผลพอถึงพระโสดาปฏิผลอันดับแรกพอติดเข้าสู่โกรธภูยานในตอนนี้อารมณ์จะเริ่มข้อจุด ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามันจะแก่มันจะป่วยมันจะตายใจรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาไม่มีความหนักใจใครก็จะกล่าวว่านินทาจะสเนเสริญจะเสียสยอะไรก็ตามรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาแต่ไม่ใช่จะไม่มีความไม่พอใจความไม่พอใจมีขึ้นเหมือนกันจะงับได้เร็วไม่โตไม่ตอบ เมื่อไม่โตไม่ตอบเขาเราก็ไม่ทําด้วยการอย่างนั้นเราไม่ทําเห็นว่าเป็นการเรือกเมื่ออารมณ์จับธรรมาดาเป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูยานเมื่ออารมณ์จับธรรมาดาอย่างนี้แล้วอารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็จับนิพานเป็นอารมณ์นี่เป็นโคตรภพยานเบื้องไกล เมื่อลงจากผลิพานเป็นอารมณ์ก็ถอยหน้าถอยหลังพิจารณาว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงเราจะต้อนยึดคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ยึดศีลเป็นกําลังสําคัญเพื่อป้องกันอบายภูมูและจิตใจของเราก็มีความวั่นคงในะนิพานศีลห้าประการจะไม่ด่างไม่พร้อยสําหรับคนวดัด สหรับปราสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ด่างไม่พร้อยสำหรับเนนสินสิบไม่ด่างไม่พร้อยมีอารมณ์รักษาวสินเป็นปกติต้องต้องมีอารมณ์ชุ่มชื่นแจ่มใสการปฏิบัติในสินในธรรมไม่ต้องรมัดระวังมันมีการทรงตัวของมันเองมีอารมณ์รักษาพร้มีขานสี่เป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าโสดาปฏิผล ยังมีความรักยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ถ้าว่าไม่ทำทำไมไม่ละเมิดสินรักอยู่ในขอบเขตของสีลรวยอยู่ในขอบเขตของสีโกรธไม่ทำร้ายเขาไม่ฆ่าเขาก็กลัศสลขาดหลงก็จริงแหละแต่ถ้ว่าไม่ถึงความตาย ใจมันคงอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปฏิผลทนี่การเข้าถึงพระโดสดาภิธาคานมีมกักก็ยึดพรมิหารสีเป็นสำคัญเพราะพรมิหารสีนี่ต้องมีมาจากาพระโสดาบันแล้ว้าไมมีพระมิหารสีสินไม่บริสุทธิ์นี่เขาถึงพระสถิตาคารมีมกักเราก็มาจับอภัยทานเป็นสำคัญ คิดแล้วมายัางเมื่อกี้นี้ถ้าใจเราเลวคิดถึงใจอยู่เสมอใจเราจะดูใจคนอื่นไม่ต้องไปช่วยใครเขาขับตราเขาขัดเขาเราเขาขัดเขาเราจิตใจของเขา <c oughs> ช่วยตัวเราให้มันรอดตัวแล้วกันถ้าหาว่าเราดีจริงๆแล้วเราก็ไม่มีการทำให้บุนคคลอื่นให้เรารอ้อ คนดีนี่มันไม่มีชั่วเมื่อใจของเราดีใจตรงพริพิรมวิหางสีใจมีอภัยทานมันมีอะไรบ้างในจิตที่เราจะไปคิดประทุษร้ายบุคคลอืน่นทั้งทางกายและวาจาให้เขาเราร้อนมันก็ไม่มีเนื้อการอย่างนี้ชื่อว่าเป็นสกิทาคามีมา ยังไม่ถือถึงสักชาคา,ามีผลและเรื่องพระสิทาคามีผลนี้จะไม่พูดกันวันหลังต่อทีนี้ไปก็บรรดาท่านหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาใช้ซึ่งกว่ายจะดีนสัญญาณบอกหมดแล